สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ มื้อนี้แอดพาพี่น้องมาอยู่ที่ บ้านน้องพรีมนะครับ มาเยี่ยมครอบครัวน้องพรีมและก็ถือโอกาสมาติดตามตัวเลขตัวเบอร์ ของน้องพรีมและครอบครัวนำนะครับเดี๋ยวเราก็สิไปฟังเบิ่งว่าพ่อน้องพรีมฝันว่าจังไดแม่น้องพรีมฝันจังไดน้องพรีมให้ ตัวใดมานะครับ ซึ่งมื้อนี้พ่อพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าพลาดนะครับติดตามกันไว้กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง กับอีกแนวหนึ่งครับมาเบิ่งครอบครัวน้องพรีมว่าเพิ่นเป็นอยู่จังไดแน่เข้าหน้าหนาวมาแล้วอากาศก็เริ่มหนาวเหน็บเข้ามาแล้ว เพิ่นพาครอบครัว พาลูกพาเต้าพาลูกเพิ่นเมียพาเมียเพิ่นอยู่จังได นะครับมื้อนี้ก็ มาติดตามตัวเลขพร้อมแล้วก็มาติดตามความเป็นอยู่ของเพิ่นว่ามีความคืบหน้าส่ำใด กับมื้อนี้ก็มีผู้ใจดีนะครับเพิ่นฝากเงินมาจากไต้หวันก็คือคุณบังอ่อนมาซอยทั้งครอบครัวน้องพรีมนำครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ผมขอขอบคุณนะครับเด้อ FC ของบุญพารวยทางต่างประเทศครับที่ซอยเหลือเครื่องนุ่งห่มให้ครอบครัวพ่อน้องพรีมนะครับ สิ่งที่ได้มากอะมีพวกผ้าห่มแล้วก็เครื่องประดับประดาทางศาลปู่ศาลย่าเฮานี่ครับมีป้ายมี กระถางดอกไม้พวกแก่กันหลายๆสิ่งหลายอย่างครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
อืมครับผม ครับนี่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากคุณบังอ่อนทางไต้หวันที่ซอยครอบครัวน้องพรีมมาตั้งพ่อน้องพรีมก็ได้ไป ซื้อเครื่องนุ่งห่มแล้วก็เครื่องประดับประดาภายในศาลให้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็มากวนตัวเลขคือเก่าล่ะมาฮอดแล้วก็เลย <laughs> มายากน้ำฝันคือเก่าล่ะ หลังจากที่ผมมาต่องวดเนาะ
ครับ
ผมมาต่องวด
ครับ
ก็ได้เลข เห็นอยู่โกบักขามไป
รูปแป้ง แมนครับ
เนาะ
แมนครับ
แล้วก็มีเมื่อนั้นจุดธูปเนาะ
จุดธูปนั่นเป็นน้องพิมพ์
โอ้น้องพิมพ์
ครับ
ส่วนตัวของพ่อเองจุดไปบัดนี้เลข
ผมบ่ได้จุดเลยครับ
ว่าได้จุดเนาะถ้าเอาความสุดท้าย
คือเอาความฝันซะ
เอาความฝันเนาะ
ผมฝันวางสองมือขึ้นหลังนี่ครับ
โอ้แปลว่าฝันคักเลยเนาะ ฝันวางไหนเนี่ย
คือฝันว่าปู่อยู่นี่นะครับเพิ่นเอาตัวเลขโดดๆเลขหนึ่งครับผม
ครับผม
เอาใส่ในขันหาให้
ครับ
แต่ว่าผิดประเด็นที่ว่ามีใบ20 2ใบนะครับเด้อ แล้วก็ใบ50ใบหนึ่ง ต้องพิจารณาเบิ่งครับ
ใบ20 2ใบ
แมน
แบ่ง50ใบหนึ่ง
แมนครับผม
เพิ่นเอาใส่หยังให้
ใส่ในขันเหรอครับ
แต่ในขัน
ครับ ขันหารไหมครับ
โอ้ใส่ในขันหา
แมน
เอ๊ะเดี๋ยวบัดนี้ต้อง ตั้งสติจังหน่อยสักก่อนได้บัดนี้เนาะ
ครับ
เปลี่ยนจังไดก่อนเพิ่น
มีเลขหนึ่ง เป็นตัวเลขมาตัวหนึ่งครับผมโดดๆเลยเลขหนึ่งเฮ้าแล้วก็มีแบงค์ 20
เพิ่นมาจังไดเพิ่นค่อยได้มาให้ลักษณะนี้ในฝันน่ะ
คือเพิ่นมาหานี่แหละครับเอากูให้มึงว่าซั่น
โอ้เพิ่นเว้าจังซี่เลยมาฮอดก็เอากูให้มึง
ครับ
ให้เนี่ยเอาหยังให้บัดนี้
เอาตัวเลขเอาใส่ให้ก่อนครับแล้วเป็นแบงค์20อีก 2ใบ
ตัวเลขเพิ่นเขียนใส่กระดาษ
แมนเป็นตัวเลขเลขหนึ่งนี่แหละครับ
โอ้ เลขหนึ่งให้ปั๊บ
แมน
แต่ว่าเอาใส่ในขันให้
แมน แล้วก็
ขันในขันหันเป็นขันห้า
แม่นครับ
ขันห้าคือมี ดอกไม้หาคู่มีเทียนหาคู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อยู่ในขันนั่นเนาะ
แม่นครับ
เขียนเลขหนึ่งให้ก็ว่างใช้ในขันห้าหัน
แม่น
เนาะ
แม่นครับ
แล้วต่อมาในบัดนี้ครับ
แล้วก็มีแบงค์20อีก2แบงค์นะครับ แล้วก็ใบ50 1ใบ
โอ้ต่อมานี่ให้แบ่ง20อีก แม่ว่างใช้ในขันอีกคือเก่า
แม่น
ให้อีก2แบ่ง
แม่นครับแล้วก็ใบ50ส่วนตัวนี้มีใบเดียวครับ
โอ้แล้วก็มีแบ่ง50ก็จะว่างใช้ในขันคือเก่า
ครับผม
ให้อีก50
ร่วมกันแล้วเป็นเงิน90 บาท
ร่วมกันแล้วนะทั้ง
ครับตัวเงิน
1 บาท1บาท
อันเลขหนึ่งบ่เกี่ยวครับผม
โอ้เลขหนึ่งนะบ่เกี่ยว
แม่น
รวมแล้วเป็นเงิน90 บาทเอ๊ะบาทนี้
แม่นครับ
ปรึกษากันเนาะบ่ต้องตีเลขแต่ว่าความหมายเฮามาเว้าว่าออกความคิดเห็นซอยกัน
แม่นครับ
ว่าในลักษณะฝันจังซี่เนี่ย เฮาสิตีเป็นลักษณะใดบัดนี้คันแม่นเป็นเลขนี่สมมุติว่ามันเป็นเลข
คันเป็นเลขดีครับ
พอทางพิมพ์มองในแง่ใดมองแบบใด
ใครผมตีง่ายๆก็สิ พูดถึงว่าอันนี้ส่วนตัวผมเองนะครับเด้อลองพิจารณาซอยกันเบิ่ง
ครับครับ ครับ
ก็สิเป็น12
ครับ
20 50ประมาณนี้ครับ
12
ครับ
20
50
กับ50
ครับ
เป็นหยังค่อยเป็น12
มันมีเลขหนึ่งตัวเน้นนะครับ
โอ้เลขหนึ่งให้ก้อนหมูนี่
แม่นผมคิดว่าจังซั่นครับ
ตัวนี้เนี่ย แล้ว2มาใส่มัน
สองกับน้ำใบ20แหล้วครับ
โอ้ใบ20 2ใบ
ครับ
นี่คือที่มา12เนาะ
ครับ
แล้วอีกแง่นึงตีบ้างเลยกว่า
2050ก็ได้ครับแล้วแต่ที่ผู้
20คือแบ่ง20
แม่น เพราะว่าให้ผมส่วนตัวผมเองคันแปลนี่มันแปลบ่เป็นมันเป็นตัวเลขมาอยู่แล้วคันร่วมใส่กันแล้วมันจะกลายเป็นหวยหลายตัว
ให้แล้วแต่ผู้ใดสิพิจารณาวางใดโหลดเนาะ
ครับผม
เพราะว่าคันเฮาตีไปคาเทียนบ่ที่เพิ่นสินั่น
เพิ่น สิสวัสดีครับอีกแล้ว <laughs> แม่นครับ
เพิ่นสิสวัสดีครับอีก และอีกแนวนึงผู้ที่เก่งกว่าเฮาอีกหลาย
แม่นครับ
ว่าพื้นเสี้ยนตีฝันนี่ให้ว่าบ่แม่นธรรมดาเด้ผู้ตีเป็ดนี่
แม่นครับแม่นครับ
ว่ามันจับว่าง
ครับผม
โป๊ะโลด
แต่ว่าส่วนผมตีนี่มันอยากตีบ่ขาดครับ
ว่ามันเสียงหยังเลิกๆครับผม
เป็นแนวทางให้ได้อยู่ฟันให้ได้อยู่ครับ
ครับ ตีบ่ขาดเนาะเอาจังซี่ก็แล้วแต่ดุลพินิจไผมัน
แม่น ครับผม
สิ พิจารณาจังไดเพราะว่าฝันนี่ให้ว่าฝันนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่นครับ
คนตีเป็นเลขก็ได้ถือเลขอ้าม
แม่นครับ
ลางคนกัน ตีบ่ถือก็ เปลี่ยนไปคือกัน
แม่นครับ ผมอยากให้แปลช่วยกันเบิ่งหลายหัวดีกว่าหัวเดียวครับผม
นั่นเนาะ ครับ ครับผม ตั้งแต่ตองวดนี่ ท้าวความจักหน่อยว่าตองวดอ่ะ เฮามาเอานี่มาเห็นอยู่กกไม้ตัวใดก็พ่อน้องพิมพ์
536ครับส่วนตัวผม
536 โอ้ยังจำแม่นดีตัวนี้ว่ามันเขียนใส่กระดาษไว้เนาะ
แม่น
ยังจำแม่นครับยังตัวเก่าอันนี้คือทดสอบว่าพ่อน้องพิมพ์สิเว้าความเก่าบ่
ครับ ครับ
เนาะก็ยังเว้าคือเก่าครับ536เลขธูปตัวใด
ครับ 360เป็นของน้องพิมพ์จุดครับ
โอ้360
แม่นครับ
เนี่ย360เมื่อวานนี่ไปตรงกับผู้ใดเหรอ
360นี่
ตรงกันกับเลขไปฮะ
นี่ครับเลขธูปก็ยังอยู่ครับ
หายค่ะเดี๋ยวเขาบ่เห็น
ยังอยู่ในกระถาง
บ่ว่าเพิ่นว่า
ตรง
น้องพิมพ์จุดนี่ได้แต่ต้องหมดเลยล่ะ
ครับ
ซุย
360ไปตรงกับเจจินดา
กับเจจินดา
ครับ
แล้วก็มาตรงกันกับปู่สุย
ปูซุย 360
ปูสุยคือเคยเบิ่ง
ปู่สุย
อันนี้ผมบ่รู้จัก
บ่รู้เลย
บ่รู้เลยอันนี้
ปู่สุยปู่นายม
อืม
ผม
ครับครับ
น้องพิมพ์
ตั้งฉายาให้เราให้เป็นปู่
ปู
น้อง
สุย
สุย
พิมพ์กับตองหวดเนาะ
ครับ
ที่ว่าจุดรอบแรก
ปูสุยไปดิ
นะก็ถือว่าตรงกันละเลขธูป
ครับ
น้องพิมพ์นี่นะครับก็ตรงกันครับในส่วนของเจกินดานำแล้วก็ปู่สุยนำ
ครับ ครับ
แล้วบัดนี้ หลังจากหันมาค่อยมาฝันนี่ เนาะ
ครับผม
มาฝันนี่ผู้ใดที่ตีเป็นตัวเลขตัวใดกับพิจหน้าเอา
ครับผม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นตัวเลขอยู่ในขันมันหลายตัวจักสิแปลว่าจังได
ครับผม ครับ
คันให้ผมแปลผมก็สิแปลง่ายๆก็สิมีตัวเลขอยู่แล้วเลขหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็สิ12 15
ขันไรบ่ขันไรบ่ ขันเฮาสิไล่เอาวะ เป็นศูนย์บ่
ส่วนตัวผมนี่ผมก็คิดว่ามีศูนย์อยู่เพราะว่ามันเป็นวงกลมอยู่ในขันเนาะ
เนาะ
01
ขันหาเฮานี่เนาะ
ครับผม
01 ก็งามอยู่เด้นี่
ครับ
เพราะว่าเลขหนึ่งล่ะขันกับศูนย์
เพราะว่า 01นี่มันตรงกับ วันที่10มื้อนี้คือเป็นวันอิหยังก็เขาเอิ้น รัฐธรรมนูญแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ บาดนี้เนี่ย ส่วนน้องพิมพ์ได้เว้าอีหยังหลุดปงหลุดปากออกมาว่าบอกเลขบอกเบอร์บ่หลังตั้งแต่ผมมาถ่ายตองวัดหลังมานี่ น้องพิมพ์เว้าอีหยังบ่เกี่ยวกับตัวเลขตัวเบอร์บ่
ต้องถามแม่น้องพิมพ์เด้อครับเด้อผู้เพิ่นอยู่คุกคีอยู่ตลอด
มีแต่อันเพิ่นบอกแม่อิหยังก็97บอกเพิ่นบอก
น้องว่างได้บ่ เพิ่นบอก97
จ้าบอกกับหมาเพิ่นกับหมูหยอง
โอ
แล้วก็เขียนเลขให้เป็นเลข
้
เบิ่งจังหนึ่งคือเลข11เบิ่งจังหนึ่งคือเลข17เพราะว่าเป็นหัวยาว
เขียนแค่เขียนเอง
จ้าเขียนเอง
น้องพิมพ์เขียนเองเนาะ
จ้า
กระดาษแผ่นหนึ่ง
ละเบิ่งจังหนึ่งคือเลข 17เบิ่งจังหนึ่งคือเลข11
จ้า จ้า
นั่น
เพราะว่าตัวแรกน่ะหัวสั้นตัวที่สองนี่จะเป็นหัวยาว
ครับ
แต่ว่าบ่ขีดลง ขีดแต่ว่าเป็นคือจังเลขหนึ่งหัวยาวซื่อ
ตัวเลขสีหัวสั่น
จ้า
ตัวหัวสั่นตีเป็นเลขหนึ่งเลย
จ้าแม่น
ตัวหัวยาวสิตีเป็นเลข7เลย
จ้า
ครับ
เนาะ
หั่นล่ะเบิ่งจังหนึ่งก็ 11
น่าจะเป็น 17 บางที่ก็ที่อาจเป็น11ก็ได้เลข7กับเลข1มันอันเดียวกันเนาะแม่นว่าสั่น
แม่น
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็บ่เป็นหยังก็สอบถามไปเป็นแนวทางคเทีย FC ลังท่านบอกว่าเอ้าไปฮอดพ่อฮอดแม่เพิ่นแล้วคือบ่ถามมาลูกเพิ่นเว้าอีหยังปฏิว่าเนาะ
<laughs> แม่น
ก็คือถามในคลิปเดียวให้แล้วเลย
ครับ
บัดนี้แล้วท่านสุดท้าย
คือ
คือแม่น้องพิมพ์บัดนี้ ต่อจากหันมานี่ฝันว่าจังไดบ่บัดเนาะ
ฝัน ฝันเห็นทหารจ้ะ
เห็นฝันทหาร
แม่นฝันว่าไอ้
ใส่ชุดสีใดทหาร
เป็นคือจังทหารอัน ทหารพรานบ่เอิ้น
บ่แม่นนี่คันเฮาเบิ่งนี่คันเป็นทหารบกมันเลขสีอยู่ล่าง แต่ว่าคันเป็นทหารอากาศเลขสีเป็นเลขบน
บ่
นะ
ทหารอิหยังก่อนเป็นชุดออกลายๆดอกจ้ะลายๆเป็นสี
ไล่เบิดทหาร
ลายสีน้ำเงินออกสีน้ำ สีขี้ม้าสีน้ำเงิน
โอ้ขี่ม้าสีน้ำเงินอาจ
แล้วก็ใส่หมวกบังหน้านั่งเบิ่งหนู ในความฝันน่ะหนูว่าสิออกมาบัดนี้มันออกมาบ่ได้มีแต่ทหารผู้เฒ่าพร้อมนี่จ้ะที่หนูเห็น
ครับ อืม
อ้อมเต็มอยู่หนูสิพาเอาไปหยังหนูเลยพาพ่อน้องพิมพ์กับน้องพิมพ์ไปเห็นรถเก๋งคันหนึ่ง
ครับ
ก็เลยไปขี่เอาว่าป้าดว่าสิพากันออกไปไสเนี่ยล่ะบัดนี้มีทหารผู้เฒ่าก็จะอ้อมเต็มอยู่หนูไปจังได๋สิไปได้ว่าซั่น
ครับ อืม
เลยพากันขี่ไปแม่ทหารเต็มว่าสิไปจังได๋ว่าซั่นหนูเลยพากันขี่ต่ำไปต่ำไปรถเก๋งคันเลยพาหนูขวมแล้วบัดนี้หนูเลยพาน้องคิมกับอันพ่อน้องคิมน่ะออกมาเขาสิหนีไปไสว่าซั่นถามกันก็เลย
อืม
ไปเห็นสระน้ำสระหนึ่ง
ครับ
ก็เลยพากันโดดลงไปโดดลงไปบัดนี้ เพิ่นก็นำไปได้อจ้ะนำไปพากันไปไสน่ะ
ทหารนี่นำไปเอง
จ้าแม่นจ้ะไปนำหาพวกหนูเดี๋ยวไปยืนนำคู่สระอยู่บัดนี้
อืม
มีผู้หนึงเพิ่นลงไปถือแต่ว่ามีไม้คันเท้าด้วยจ้ะเพิ่นถือไปเพิ่นเอาไปเคี่ยงสิ
ครับ
เพิ่นเลยเคี่ยถือขาหนูหนูก็เลยเอาขายันน้ำดีดไปทางไม้ บัดพอดีเพิ่นเลยในความฝันมันคือจังคล้ายๆว่าสิเศร้าเมื่อยนี่ล่ะ
ครับ
เลยไปนั่งลงใส่หลังพ่อน้องพิมพ์นั่ง
อืม
เดี๋ยวหาพวกหนูแต่ว่าหนูเนี่ยเดี๋ยวเห็นเราอยู่เรานั่งมึง
อืม
นั่งแต่ว่าหนูอยู่ในน้ำอยู่นะ
ครับผมโอ้
บัดนี้ เศร้าหาน้องคิมบ่เห็น
อืม
ในความฝันน้องคิมตายน้ำ
ครับ
หนูนั่งให้ ว่าสันสิโผล่ขึ้นมากับโผล่บ่ได้เพราะว่าทหารเพิ่นนั่งทั้งหลังพ่อน้องคิมอยู่
อืม
โผล่ขึ้นมาบ่ได้ เพิ่นก็นั่งอยู่โดนเติบบัดนี้หนูเหลียวเห็นปลาตัวนึงโอ้ยตัวนึงหลากหลายพร้อมเป็นปลาท่อง
อืมอืมอืม
เอิ้นปลาอย่างกับปลาเงินปลาท่องเขาเจ้าเอิ้นจ้ะ
ครับผมครับ
เห็นปลาคือหลายแท้ว่าซั่นว่า ก็เลยสะเดือดขึ้นมาก็เดี๋ยวบางทหารเขาเจ้าก็ไปแล้วว่าซั่นในความฝัน
ครับ
ปลากับวายหนี้หนูล่ะหนูก็เลย มันโดดขึ้นฝั่ง หนูก็เลยเอามือนี่ตบเอา
ครับ
ตบเอาปลาตัวนั้น
ครับ
พอตบมันโอ๊ยตายแล้วว่าซั่นว่าในความฝันปลาตัวนั้นตายเดี๋ยวบางมือเลยเก็ดสีทองเต็มมือหนูอยู่
ครับผมอืม
ในความฝันน่ะ
เมื่อเนี่ย
บัดนี้ประเด็นของฝันนี่เนาะ เฮาสิมาเริ่มจับเอาแต่หมองใดไปหมองใดค่อยสิเป็นเลขบัดนี้
แล้วก็
จับเอาแต่เลี้ยงป่านี่บ่มา
ผู้เฒ่า แล้วก็ผู้เฒ่าอ้อมเต็มอยู่ไหม
บ่
ผู้เฒ่านี่แปดเนี่ยมันเก่า
เก้า
อืมเฮาสิเริ่มจับเอาแต่ผู้เฒ่าพี่ละเนาะ
หนูมัก จ้า
อืม
ตอนมีแต่ผู้เฒ่าไหมทหารผู้เฒ่าเต็มเลย
เอาอองสิรู้สึกว่ามันยาวอยู่ดอกฝันเอาจังซี่ คันฝันลักษณะนี้นี่ ส่วนตัวแม่น้องพิมพ์เองขึ้นมักเลขตัวใดเอาของสัตว์รถนะ
หนูมัก957กับ970
957กับ970
จ้าเพราะว่าตีปลาตายแล้วก็ผู้เฒ่าแม่น
เนาะ โอ้
แล้วก็มือหา
อืม ในฝันเห็นทะเบียนรถบ่ได้สิงตาไปเบิ่งทะเบียนรถบ่ในฝัน
บ่จ้ารู้แต่ว่า ขึ้นนั่งเลยจังว่ารถผู้ใดเอามาในความฝัน
บ่ บ่โอ
ความพ้ร้อม
ยเนาะในฝันก็บ่สิงตาไปเบิ่งเลขทะเบียนรถจักหน่อยเนาะ
แต่หนูแปลว่าหนู
มึงเด้อกูสิสิงตาเบิ่งเลขทะเบียนรถไปบอก FC จักบาทว่าซั่นเด้อในฝันบัดรุ่น
แล้วก็บอกคือ
หนูก็ฝันน้องพิมตายน้ำ
เออ
ให้ว่าซั่น หนูก็ มักเลข7เลยค่ะ 70ว่าซั่นล่ะ
อ่ะก็ถือว่าชัดเจนเป็นได้เลขจักตัวแล้วเต็มหน้ากระดาษไปแต่ติ แต่ติเอ้าเอามานี่ก็ที่สรุปสู่ฟังเนาะ ส่วนพ่อน้องพิมพ์นะครับตีเลขฝันพ่อน้องพิมพ์นี่ตีเป็น12 20 50
ครับ
น้องพิมพ์เขียนให้ อาจจะเป็น11หรือ17 เพราะว่าเลข7กับเลข1มันเป็นตัวเดียวกันตัวแรกเป็นหัวสั้นตัวที่สองเป็นหัวยาว
ครับ ครับ
แต่ว่าน้องพิมพ์เว้ากับสุนัขเพิ่นนะครับต้องเว้าให้พอๆหน่อยเนาะ น้องพิมพ์เว้ากับสุนัขเพิ่น เว้าบอกเลขกับสุนัขเพิ่นว่า97ว่าซั่น อันนี้ก็อีกแนวทางของน้องพิมพ์เนาะ
ครับ
ในส่วนแนวทางของเมียน้องพิมพ์ตามที่ฝันนะครับก็ถือว่าเง่าอยู่แต่ว่าจับใจความ ส่วนโตของแม่น้องพิมพ์มัก9 5 7แล้วก็970นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่ส่วนสามตัวอยู่ในขันหานี่ขันผมสิแปลให้นี่มันสิกลายเป็นยาวโพด
ลองแปลจากตัวนู้นน่ะ
แต่อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับเนาะ
ครับ
ผมว่านี่ขันหา เงิน90 บาทนี่มันสิเกี่ยวบ่590อันนี้คือบ่ได้ว่าเลขหลายตัวดอกอันนี้คือผมแปลคร่าวๆนะครับ
ครับ ครับผม
ว่าคร่าวๆซื่อแต่ว่าขึ้นมาก็ส่ำนั้นแหละครับ
วันนี้ในส่วนของเลขต่องวดเนาะก็ที่สรุปต่อว่า
ครับ
เลขต่องวดของพ่อน้องพิมพ์ก็คือ536 เป็นเลขไอเห็นอยู่ต้นมะขามแล้วก็มีเลขน้องพิมพ์จุดธูปทิมไว้ก็คือ360ตัวนี้เราสำคัญให้ว่าตรงกันกับหลายท่านหลายคน
แม่นครับ
เนาะ
ครับผม
ก็ตอนนี้ตัวมันมีแนวสรุปหลายกว่านี้เนาะ
ครับ
ให้ว่าคลิปนี้เฮ็ดฝันที่กระชับ นะฝันในคลิปเดียวเอาแล้ว3เลยเนาะน้องพิมพ์ไปใส่บ่มาฝันเติมบ่เนาะ แกว่าแกฝันว่าแต่เก่าขันว่าแกฝันแกฝันแล้วสิบอกดอกเลยดิ
เพิ่น เดี๋ยวนี้มีแต่
ถามอยู่นี่บ่ฝันครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดโทรศัพท์จ้ะเพิ่น
เพิ่นเป็น FC เพิ่นว่าครับ
เป็น FC จ้ะเดี๋ยวนี้
โอ้เพิ่นเป็น FC ตอนนี้
จ้ะเพิ่นก็เลยถามมาเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ
ถามหมูหยองว่าเอาตัวใดท่านอันสวัสดีจ้าเพิ่นก็บอก <laughs> เพิ่นเฮ็ดกล้องเองพร้อมได้จ้ะมีฮอดเสียงเว้านี่เพิ่นเฮ็ดเองพร้อม
ครับ อ่ะ
เพิ่นมีหลายคลิปแล้วเนี่ย
โอ้ ครับผมโอ้เพิ่นเฮ็ดไอ้
จ้ะ
YouTube ตัวนี้
จ้ะแม่น
ครับผมเพิ่นจับพ่อแม่นถ่ายคลิปเองเลยครับ
เออ
แต่พ่อแม่ว่าบอกเลยนะอย่ามาถามเป็น
เออ เออ
FC เพิ่นนะ
เป็น FC
แต่เพิ่นเป็น FC
เออเป็น FC
ครับ
ถามเพิ่นบ่ได้เลยเพิ่นนะต้องถามผู้เป็นแม่ว่าตัวใด
เออ เอากะชัดเจนเนาะมื้อนี้ผมเข้ามาตั้งแต่มื้อสองมื้อที่แล้วแล้วมากะบ่โทมกัน
ครับ
ก็ถือว่ามื้อนี้ก็เลยโทรมาถามก่อนว่าอยู่หน้าบ่
ครับ
อยู่หน้าก็พอดีก็เลยเข้ามาเนาะก็ถือว่าแบ่งปันแนวทางให้ FC ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้
ครับผม
แต่ว่าถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อพ่อพี่น้องครับเพิ่นก็เว้าสู่ฟังตามที่เพิ่นประสบความฝันมาหั่นล่ะวันต่อไป
ครับ
เรื่องถือเรื่องผิดเว้ากันที่หลังถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ไม่มีผู้ใดฟันธงเลขได้ 100% นี่ว่ามันสิออกตัวใดเนาะก็แค่เว้าความมักสู่กันฟังว่า
แม่นครับ แม่น ครับ
ฝันจังที่มักตัวนี้เด้ก็บ่อย่าโดดสักเด้ เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
พิจารณาดีๆ
ครับ
คันมักค่อยจัดลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบ
ครับ
ข้าเจียได้โชคได้ชัย สันตอนน้ำพอทองพิมพ์เนาะ
ครับผมครับผม
คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับสาธุมีสุขมีหมานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับ